สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชัยยะ สวัสดีเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหาย ญาติธรรม แล้วก็ลูกศิษย์ของอาจารย์ชัยยะนะครับ แล้วก็ทุกทุกท่านที่แวะเวียนมาเข้าชมคลิปของอาจารย์ชัยยะนะครับ อันนี้ทำเพื่อเป็นวิทยาทานนะฮะ ไม่ได้ว่าหวังเงินหวังทอง <laughs> ไม่สนใจหรอก เราทำให้มีความสุข ถ้าไปหวังทำคลิปเพื่อหวังยอดวิวหวังเงิน ไม่สุไม่ไม่ไม่มีความสุขครับ ไอ้ที่พูดเนี่ยเคยคิดอย่างนั้น <laughs> แล้วมันก็จบไม่สวย คือทำไปทำมาไม่ได้เงินอย่างที่เราตั้งไว้ไง ก็เลยเลิกทำไปหลายปีเลย อันนี้ทำเพื่อเป็นวิทยาทานครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน วันนี้ก็จะว่าด้วยเรื่อง เรื่องยานะครับ ยาโบราณเนี่ย อันนี้อุปกรณ์ในการทำยาโบราณ ไอ้ที่สมัยก่อนทำไมถึงต้องมียาโบราณ เพราะว่าการสาธารณสุขของไทยเนี่ย มันยังห่างไกลนะครับ เพราะว่าโรงพยาบาลจะมีน้อยมากเลย เขาจะมีหมอยาตามบ้าน หมู่บ้านต่างๆเนี่ย แล้วก็ ก็จะมีหมอธรรม หมอยา รวม <laughs> มีถึงหมอเสน่ห์ <laughs> ไม่ธรรมดา หมอตำแยยังมีเลย เออ คลอดลูกคงรู้จักหมอตำแย วันนี้มา มาว่าด้วยเรื่อง เรื่องยานะฮะ พอดีได้ อ่า แค่ได้เป็นที่ตักยาโบราณ เป็นงาช้าง สามชิ้น มันจะไล่ ไล่ ไล่ขนาด ไล่ขนาดเล็กกลางใหญ่เนี่ย แล้วเป็นข้างบนเป็นช้าง เห็นไหมครับ นี่ไอตัวใหญ่ ไออันใหญ่เนี่ย มันทำจากเขาเรียกกกงาหรือเปลือกงาทางโคนนะ งาช้างเนี่ย ไอช้างประเภทนี้ต้องเสียชีวิตมันถึงจะมี มี มี มีกกงา มีเปลือกงา มันจะติดกับทางปาก คาดว่าจะเป็นช้างป่าโบราณ เพราะมันเหลืองหมดแล้วเนี่ย ไอ้โค้งๆเนี่ยไว้ตัก คล้ายช้อนเนี่ย ถ้า ถ้าชิ้นใหญ่ตัวใหญ่เนี่ย เอาไว้ตักยา อ่า ตามสัดส่วนการตวงเยอะหน่อย ชึบ แล้วก็มาผสมยา แล้วก็มีขนาดกลาง มีใหญ่กลางเล็กแล้วกัน กลางนี่ก็ตัก แล้วก็มีขนาดเล็ก ตัก เป็นภูมิปัญญาไทยครับ ก็คือ เป็นมาตรา เขาเรียกตวงวัดโบราณเลย ตักปุ๊บ มันก็ได้ของมันตามขนาดที่บรรจุ ของปริมาตรของ ของกกงาโค้งๆเนี่ย ที่สำคัญคือความสวยงามครับ เดี๋ยวให้ดู มองเห็นไหมน้อ ทีละอันแล้วกัน เออ อย่างนี้เห็น เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูทีละอัน ใหญ่ ชิ้นใหญ่ก่อน ความสวยงามเขาจะแกะเป็นรูปช้าง ข้างบน นี่งาช้างนะฮะ แต่เป็นส่วนของ ของ ของโคนงาโกกงาเนี่ย ช้างโบราณเลย เก่ามาก ตักจนมันแผลบ แต่มันโชคดีไม่ ไม่แตกฮะ ก็คือ เขา ของพวกนี้มันมีคุณค่างาช้างเจ้าของเก่าเขาต้องเป็นหมอยาชั้นเอกเลยนะเพราะไม่งั้นวัสดุในการปรุงยาของของท่านเนี่ย ถ้าใช้งาช้างเนี่ย มันต้องมันต้องชั้นเอกมากๆจนถึงราชสำนักเลยนะครับ <laughs> เพราะสามัญชนชาวบ้านคงไม่มีที่ตักยาเป็นงาช้าง <laughs> นี่เป็นงาช้างแล้วมันมีช้างแกะสวยงามสวยงาม ตอนแรกคนที่ ที่ที่ที่การเป็นชัยยะไปเช่ามาทางเหนือ เขาบอกว่าเป็นที่คั่นพระไตรปิฎกคั่นบทสวดหนังสือสวดมนต์ไม่ใช่หรอกถ้าจะเป็นคั่นหนังสือสวดมนต์มันจะเป็นยาวๆแล้วก็เป็นเรียบๆอ่าเป็นงาช้างก็มีนะครับ บางทีก็ใช้หวาย อันนี้ ไปตักสวยครับอันนี้ใหญ่ มันก็ใหญ่ๆ เอามากลาง กลางนี่จะขาวๆหน่อย เป็นรูปช้างเหมือนกันแล้วมีลวดลายสวยงามเลยทั้ง ทั้งด้านในด้านนอกเลยไหมเห็นลายไหมเป็นลาย คล้ายๆเป็นลาย ลายคลื่นเออ ภูเขาอะไรเงี้ย <laughs> พยายามมองให้เป็นศิลปะอันนี้ช้างน้อยเล็กใหญ่กลางเล็ก ฉลาดมากเลยครับเพราะว่าเวลาตักเนี่ยมันจะได้ปริมาตร สัดส่วนในการปรุงยาพอดีเลยครับเนี่ยนี่นี่คือ ที่ตักยาสมัยโบราณครับ ยังมีมีต่อให้ลูกหลานอายุนี่ไม่ต่ำกว่าร้อยปีนะผมดูแล้วโอ้โหมันเหลือ เขาเหลืองขนาดนี้เก่าแก่มากแล้วมันเก็บรักษาดีมากไม่แตกครับอันนี้ถือว่าเป็นหมอยา อืมหมอยาชั้นเลิศเลย ถ้าสามก๊กเรียกหมอหัวโตใช้เนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย ที่ยังคงสภาพ สวยงามไม่แตกไม่มีตำหนิสักชิ้นหนึ่งเลยอายุเป็นร้อยปีตกทอดมาให้ลูกหลานดูครับเป็นวิทยาทานครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับไปติดตามคลิปหน้าครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ